สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 ครับ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลง และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีความสำเร็จมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น สามารถที่จะพบกับความก้าวหน้าและความสำเร็จในเรื่องงานได้เป็นอย่างดี เป็นช่วงเวลาที่การทำงานการทำสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จ และก็เรียกได้ว่าหากคุณนั้นเคยเผชิญกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคในเรื่องงาน นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะมีชัยชนะเหนือปัญหา สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ อย่างที่ไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนนั่นเอง ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ The Wheel หรือว่า Wheel of Fortune นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่ดี ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์กำลังจะนำพาคนเกิดวันอาทิตย์นั้น ไปพบเจอกับโอกาสดีๆที่รอคอย ไปพบเจอกับการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ไพ่สองคทาจะชี้ให้เห็นว่าคนเกิดวันอาทิตย์ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่การทำงานแล้วดีขึ้น แล้วเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะรองานอยู่สมัครงานไว้ หางานอยู่หรือว่าตกงานอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา หากคุณลงทุนลงแรงลงมือนะครับในการที่จะหางานในการที่จะสมัครงานต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้มีเกณฑ์ครับมีเกณฑ์ที่จะได้งาน มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับงานใหม่ที่เข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับโอกาสครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ดีแบบนี้ อย่าลืมมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่นะครับ อะไรที่เคยเป็นสิ่งที่เรานั้นผิดพลาดไป หรือว่าอะไรที่เคยเป็นสิ่งที่เรานั้นยังทำไม่เต็มที่ก็ทำให้เต็มที่พยายามให้เต็มที่นะครับ นี่เป็นช่วงเวลาที่โอกาสในเรื่องงานมาถึงแล้วครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ คนเกิดวันอาทิตย์ครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคมนี้ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินดี การเงินมั่นคง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มักจะมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือนะครับ คนที่ทำธุรกิจหรือว่าทำค้าขายเนี่ยต้องบอกว่าหมุนเงินได้คล่องตัวดี คนทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับ การเงินคล่องตัวแล้วก็มีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือ เป็นช่วงเวลาที่การเงินดีครับ โดยเฉพาะการเงินที่มาจากเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนั่นเองในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าไพ่8เหรียญจะพูดถึงช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสได้เก็บเงิน มีโอกาสได้เก็บออม มีเงินเหลือเก็บเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีมีเงินใช้ แล้วก็เรียกได้ว่ามีเงินใช้ถึงขนาดจนถึงขั้นมีเงินเหลือเก็บได้นั่นเองในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าไพ่8เหรียญจะพูดถึงช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น เรียกได้ว่าในเรื่องของความสามารถศักยภาพหรือว่าพรสวรรค์บางอย่างจะดึงดูดโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองให้เกิดขึ้นเรียกได้ว่าพรสวรรค์ศักยภาพความสามารถพิเศษบางอย่างของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะนำพามาซึ่งช่องทางนำพามาซึ่งโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองที่มากขึ้นนั่นเองนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้ดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานจะดึงดูดเอาโชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามาเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าจะมีโชคดีในเรื่องเงินก็จะมาจากเรื่องงานมาจากการลงมือทำการลงทุนลงแรงหรือว่าใช้กำลังกายกำลังสติปัญญาในการแลกมานั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าการเสี่ยงดวงนั้นต้องบอกว่าดวงคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้ดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเสี่ยงโชคไม่ได้นะครับเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ครับเพียงแต่ว่าก็ดูให้พอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานและการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่าครับอ้าวล่ะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญและที่สำคัญใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับดวงชะตาการเงินผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์กันบ้างว่า1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง10มีนาคม 2565 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ1จนถึง10มีนาคมนี้ต้องบอกว่าดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีความสุขมีความสบายใจอาจจะมีบททดสอบบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์บ้างแต่ก็เรียกได้ว่าคุณนั้นสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเองในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นี่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวแห่งการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับแห่งการเรียนรู้ที่จะยอมรับซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะมีในเรื่องของทัศนคติบางอย่างที่คิดเห็นไม่ตรงกับคนรักบ้างนะครับหรือคนรักนั้นคิดเห็นไม่ตรงกับคุณบ้างก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวปรับใจเข้าหากันนั่นเองในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้ถ้ามีปัญหาใดที่จะต้องระวังก็ต้องระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งที่มาจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นคิดเห็นแต่ในมุมของตัวเองมากจนเกินไปหน่อยจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้แต่ในท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับและคุณนั้นสามารถที่จะปรับตัวปรับใจเข้าหาคนรักของคุณได้นั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะเหมือนกับลิ้นกับฟันครับที่มีกระทบกระทั่งกันบ้างมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็ยังรักใคร่กันดีไม่มีอะไรต้องกังวลใจนะครับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาก็จะเป็นบทพิสูจน์ความรักของคุณที่มีต่อคนรักของคุณด้วยเช่นกันว่าสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้หรือไม่นั่นเองนะครับท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้น ใช้สติในการตอบสนองต่อปัญหาต่างๆแล้วใช้ปัญญาในการแก้ไขนำพาตัวเองและความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนั้นก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้นั่นเองนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เพียงแต่ว่าการได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทดสอบความสัมพันธ์หรือการตอบสนองต่อปัญหาของคุณเกิดขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นขอให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีและก็มีชัยชนะเหนือปัญหาพบความรักความสัมพันธ์ที่รอคอยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับสำหรับวันนี้ครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ครับแล้วก็ขอให้สามารถที่จะ พบความสุขความสบายใจที่ตามหา หากต้องเจอเรื่องร้อนใจใดเรื่องทุกข์ใจใดก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านได้เอาชนะปัญหาเหล่านั้นได้นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ